สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดพริกแกงหมูสับนะครับ ใส่เป็นผักบุ้งนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำไม่ยากด้วย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูสับนะครับ ใบมะกรูดฉีกพริกแกงนะครับ ตามด้วยผักบุ้ง วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ผักบุ้งเราซื้อมา1กรัมนะครับ ผักบุ้งเราก็ใช้มือนะครับ บีบแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันเหมือนแบบว่ามันยวบลงนะครับ เวลานำไปผัดหรือว่านำไปทำอาหารนะครับ มันจะได้ทานง่ายๆนะครับ ไม่ป่องจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็นำไปล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาหั่นเป็นท่อนนะครับ หั่นเป็นท่อนชิ้นพอดีคำก็ประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยพริกแกงครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับ ระดับไฟที่เราใช้ก็เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางก็ได้นะครับ ผัดให้หอมเลยนะฮะ พอผัดพริกแกงหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ จากนั้นเราก็ผัดหมูสับให้สุกเลยครับ เราก็ยังใช้เป็นไฟอ่อนอยู่นะครับ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงไปก็จะทำให้พริกแกงของเราไหม้ได้นะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนแบบนี้ หมูของเราก็จะสุกดีนะครับ ไม่ไหม้ด้วยนะครับ หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วตามด้วยผักบุ้งครับ อันนี้เราก็ยังใช้ระดับไฟอ่อนอยู่นะครับ เราก็จะผัดให้ผักบุ้งของเรามันยุบตัวลงก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกันครับ นี่ครับ เราสามารถเติมน้ำลงไปได้เลยนะครับ สักนิดนึงได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นการแบบผัดแห้งๆนิดนึงนะครับ ปรุงรสชาติกันเลย อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอยครับ ตามด้วยน้ำปลา ตัดน้ำตาลสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวมันหวานนะครับ ถ้าเกิดใครชอบหวานเราก็ใส่ไปได้ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆ ผัดไปเลย ผัดไปเรื่อยๆเลยจน ผักบุ้งของเราเข้าที่แล้วก็รสชาติของเราเข้าที่แล้วก็ลงตัวแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลย ก่อนปิดแก๊สเราก็ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกนิดนึงนะครับ พอดีผมลืมใส่ลงไปแต่ว่าผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงหมูสับผักบุ้งง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆแล้วก็เพิ่มไข่ดาวไปอีกสักหนึ่งฟอง ถือว่า เลิศมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบทานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงใดๆก็ตามนะครับ ก็จะเป็นเมนูพริกแกงที่ผมชอบทานนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ